ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม นะก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับ ก็จะมาแนะนำข้อมูลความรู้นะครับให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ที่ยังไม่มีราคานะครับ นะฮะและมีราคานะครับ นะฮะ และก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้านะครับสีทองเหลืองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศคุณพี่สุคนคุณพี่จักรพงศ์นะฮะคุณพี่โสภานะครับ คุณพี่อมรรัตน์นะฮะ นะครับคุณพี่ปีชาคุณพี่พรรษานะครับนะต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ นะ ที่ติดตามทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ มาดูช่วงแนะนำกันครับ ลักษณะเหรียญสองขอบนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี้นะครับ นะ ยังไม่นิยมเล่นหากันนะครับ นะฮะ นะครับยังไม่นิยมเล่นหากัน ลักษณะนะครับจะมีขอบนะครับขอบด้านในนะครับ นะวิ่งรอบตัวเหรียญนะครับนะวิ่งรอบตัวเหรียญนะครับ เป็นลักษณะสองขอบนะครับ ลักษณะนี้นะครับถ้าพบเจอนะครับเก็บสะสมก่อนได้นะครับ นะเก็บสะสมก่อนได้นะครับ ยังไม่มี ราคาเล่นหากันในขณะนี้นะครับในปัจจุบันนะเพราะยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับ นะ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะ เอฟ ซี ทางกระบี่สตูลนะนครศรีธรรมราชนะครับ นะระยองจันตราดนะครับเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรนะ เพชรบูรณ์สุโขทัยนะครับ ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะฮะอุดรธานีอุบลราชธานีนะครับ นะขอนแก่นนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะฮะ ครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เช่นกันนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีลักษณะสองขอบเช่นกันนะครับ นะฮะสองขอบเช่นกันนะครับ ลักษณะนะครับจะมีขอบด้านในนะครับวิ่งทับตัวหนังสือนะครับวิ่งทับตัวหนังสือหรือตัวอักษรนะครับ นะ นะครับ นะเป็นขอบด้านในสองขอบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็เลยมาแนะนำให้ข้อมูลกับพี่น้องนักสะสมกันนะครับ นะจะได้เข้าใจนะครับ แต่ถามว่าเก็บสะสมก่อนได้ไหมได้ครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคาก็ได้นะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะของรัชกาลที่เก้านะครับ สีทองเหลืองนะครับ อันนี้เหรียญนี้ชัดเจนนะครับเป็นเหรียญสองขอบนะครับ นะเป็นเหรียญสองขอบ ที่มี ขอบในนะครับเห็นไหมครับเป็นเส้นนูนวิ่งรอบตัวเหรียญเลยนะครับทับตัวอักษรนะครับ นะวิ่งทับตัวอักษรเลยนะครับ ลักษณะนี้ก็ยังไม่นิยมเล่นหานะครับนะ ยังไม่นิยมเล่นหานะครับ ยังไม่มีราคานั่นเองนะฮะ นะครับเพราะสาเหตุว่า ยังพบเจอกันอยู่เยอะในกลุ่มนักสะสมนะครับนะฮะ จะถามว่าเก็บสะสมได้ไหมได้นะครับได้นะฮะ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคาก็ได้นะครับ นะ นี่คือลักษณะเหรียญสองขอบนะครับเหรียญสองขอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญ ของลักษณะเหรียญสองขอบนะครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะของรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ ลักษณะมีสองขอบเช่นกันเห็นไหมครับ นะมีสองขอบเช่นกันนะวิ่งรอบตัวเหรียญเลยไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ ยังไม่นิยมเล่นหากันนะฮะอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เพราะว่าสาเหตุยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับยังพบเจอกันอยู่เยอะเลยจึงไม่มีราคานะครับยังจึงไม่มีราคานะครับ ก็ฝากทำความเข้าใจกันนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็ยังส่งเข้ามาประเมินราคานะฮะผมเข้าใจครับเพราะว่า เอฟ ซี ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบนะครับ วันนี้เลยจะมาชี้แจงให้ข้อมูลกันนะครับ นะ ก็ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะฮะจะได้เข้าใจนะครับนะเหรียญลักษณะไหนมีราคาลักษณะไหนยังไม่มีราคานะครับ นะ เอาเป็นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะในช่วงรับซื้อกันนะครับ ช่วงเราที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เราประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสองบาทนะฮะสีทองเหลืองนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ นี่คือลักษณะด้านหน้านะครับนะด้านหน้าของเหรียญสองบาทนะสีทองเหลืองนะครับ เป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ นะ หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ นะจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ นะ ก่อนหน้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะเผื่อพี่น้องนักสะสมยังไม่เข้าใจกันนะครับ ลักษณะเหรียญวันนี้นะครับที่เรามาประกาศรับซื้อนะครับ นะฮะ ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะ นี่คือลักษณะเหรียญพระเศียรตรงนะครับนะพระเศียรตรงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ วันนี้จึงมาประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อนะฮะให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะให้ราคาสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะถ้าสภาพสวยงามนะครับ นะ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานมานะครับ อันนั้นขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานนะฮะจะให้ราคาอาจจะลดหย่อนลงมานะครับ นะ ครับนี่คือลักษณะนะครับ พระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรง เรารับซื้อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะเน้นย้ำเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับผมได้มาจากศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษนะครับ นะ นะจากคุณพี่บุญธรรมนะครับคุณพี่บุญธรรมนะ นะคุณพี่บุญธรรม นะ ได้ส่งเข้ามาขายนะครับได้ส่งเข้ามาขายเหรียญนี้ผมซื้อเข้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะเหรียญนี้ซื้อเข้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สภาพก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมนะจะเรียกเหรียญ Error Coin นะครับนะซึ่งเกิดจากการผลิตนะครับ นะการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะ นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ นะแปลกตลกหายากและเกิดขึ้นได้จริงนะครับ นะครับ แปลกตลกหายากและเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะ เรียกกันว่าพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงปกตินะครับเหรียญปกติหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะ จะหันพระเศียรกับ ด้านก้อยนะครับจะหันสวนทางกันนะครับนะ นอกจากเหรียญวาระนะครับนอกจากเหรียญวาระถึงจะหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ นะเผื่อนักสะสมมือใหม่บางท่านยังไม่เข้าใจนะจะได้เข้าใจนะครับ นะเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะปกติธรรมดานะครับพระเศียรจะหันสลับกันนะครับ ครับเป็นอันว่าสรุปว่านะครับวันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ พระเศียรตรงนะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ รับซื้อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ